คนเรา ส่วนใหญ่ก็ว่าได้นะ ชอบสิ่งหนึ่งนะ ก็คือชอบขอ บางทีขอนี่เป็นนิสัยเลย ตอนเด็กๆก็ขอเงินพ่อขอเงินแม่ ทีแรกก็อาจจะไปซื้อขนม ต่อมาก็ ซื้อโทรศัพท์มือถือ ขอเงินพ่อขอเงินแม่ซื้อ iPad นะ หรือว่าขอเงินพ่อขอเงินแม่ไป เที่ยว ตอนหลังก็ขอเงินพ่อขอเงินแม่ไปทำศัลยกรรมตกแต่งนะเมื่ออายุมากขึ้น หรือเมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาว เรียนหนังสือนี่ก็ขอนะ หลายคนก็ชอบขอนะขอคะแนนขอเกรดจากครู นะ พอทำงาน ก็ขอตำแหน่ง จากผู้บังคับบัญชา นะ ขอเลื่อนชั้นนะ บางทีแม้กระทั่งเป็นพระนี่ก็ยังขอเลยนะ ขอสมณศักดิ์นะหรือว่าขอ ปัจจัยสี่จากญาติโยม ซึ่งบางทีก็ไม่ได้ปวารณา แล้วก็จำนวนไม่น้อยนี่นะ ก็ขอ จากพระด้วยนะ มาวัดนี่ก็มาขอเลขนะจากพระ หรือไม่ก็ขอเลขจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คำว่าอธิษฐานเนี่ย ซึ่งความหมายในภาษาบาลีเป็นของดีนะ ก็คือว่า ความตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พอมันกลายเป็นภาษาไทยมันก็แปลว่าขอนะ ขอให้ร่ำรวย นะขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะ ก็ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบางทีก็ขอจากพระพุทธเจ้า แล้วขอให้มากมายนะขอยืมเงินขอความช่วยเหลือ แต่มีขออย่างหนึ่งนะที่คนไม่ค่อยชอบนะ คือขอโทษนะ ขอโทษนี่เป็น คำขอที่คนส่วนใหญ่นี่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าใครมาขอเรา ขอโน่นขอนี่นี่เราไม่ชอบนะ มาขอเงินเรา นะ หรือว่า มา ขอรถขอยืม โทรศัพท์นะ ขออะไรจากเรานี่เราก็ไม่ค่อยชอบนะ แต่ถ้ามาขอโทษเรานี่เราชอบนะ จริงๆเนี่ย ขออะไรนี่มันก็ไม่ดีเท่าขอโทษนะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ ช่วย ลดอัตตาเราได้เป็นอย่างดีเลย คนมักจะเข้าใจว่าการขอโทษเนี่ย มันเป็นการแสดงความอ่อนแอ ยิ่งจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็น เจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชานี่ จะไปขอโทษใครเช่นขอโทษลูกน้องนี่ถือว่า เสียเกียรตินะ แสดงถึงความอ่อนแอ หรือแม้แต่พ่อแม่นี่จะขอโทษลูกนี่โอ้ยเป็นเรื่องที่ ถือว่า เสียมากนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย มันเป็นเครื่องลดอัตตา มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความอ่อนแอนะเป็นเรื่องความกล้า กล้าที่จะรับผิดนะ กล้าที่จะ ขัดขืนคำสั่งของอัตตานะ อัตตานี่มันก็ ชอบสั่งเรานะให้แสดง อำนาจแสดงศักดา แสดงความเหนือกว่าคนอื่น ทั้งที่บางทีก็ผิดนะทำผิดแต่ว่า อัตตามันก็สั่งแล้วว่าอย่าทำอย่าทำอย่าไปขอโทษ คนที่จะขอโทษได้เนี่ยมันต้องกล้านะกล้าขัดขืนคำสั่งของอัตตา นะ หรือจะเรียกว่า กล้าเสียหน้าก็ได้ แต่จริงเนี่ย เวลาเราขอโทษนี่ เราไม่ได้เสียหน้านะ ไอ้ที่เสียหน้าคือตัวอัตตาตัวกิเลสเนี่ยมันเสียหน้าเพราะว่ามันอยาก ให้คนอื่นเห็นว่ากูเก่งกูแน่กูดี นะ พอ เอ่ยคำขอโทษเนี่ยมันก็จะรู้สึก นะ เสียหน้าขึ้นมา ที่จริงคำว่าหน้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของอัตตาอยู่แล้ว งั้นถ้าเราเป็นคนที่กลัวเสียหน้ามากๆนี่เราก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของอัตตา หรือกิเลส ซึ่งบางทีเราก็ เรียกว่าตัวมานะนะมานะนี่แปลไม่ได้แปลว่าขยันหมั่นเพียรนะ มันแปลว่าความถือตัวเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องละแล้วก็ละได้ยาก โลภะนี่ยังละง่ายกว่ามานะนะ แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้มันคลองใจนะ เราก็จะ เรียกว่าเสียผู้เสียคนได้ง่ายเพราะว่าถูกกิเลสถูกอัตตาถูกมานะมัน ชักนำไป งั้นถ้าเราเข้าใจใช่ไหมว่าเนี่ย กรรมขอโทษเนี่ยนะมัน ไม่ใช่เป็นเรื่องของความอ่อนแอมันเป็นเรื่องความเข้มแข็งเรื่องของความกล้า แล้วก็เป็นเรื่องของการรู้จัก ผิดชอบชั่วดี เมื่อทำผิดเราก็รู้ว่าผิดเราก็ หาทาง แก้ไขนะด้วยการขอโทษ ที่จริงแล้วเนี่ยเวลาขอโทษนี่มันไม่มีอะไรเสียนะ บางคนคิดว่าเสียหน้าอย่างที่บอกไว้แล้วแต่อย่างที่บอกไว้แล้วจริงๆเนี่ยไอ้ที่เสียเนี่ยคืออัตตามันเสีย แต่ที่จริงแล้วเราได้นะ เช่นได้มิตรภาพกลับคืนมาเนี่ยเวลาขอโทษเพื่อนนะ ที่เคยกินแหนงแคงใจ บางทีถึงกับ ประกาศไม่เผาผี แต่พอเรากล้าที่จะขอโทษนะโอ้มิตรภาพนี่มัน ที่เคยขาดสะบั้นมันก็ เรียกว่าเชื่อมสมานกัน แล้วก็ อาจจะ มั่นคงเหนียวแน่นยิ่งกว่าเดิม แล้วมันก็ยังเป็นเหมือนน้ำเย็นนะที่ช่วยดับความโกรธ นะ ช่วยดับ โทสะของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ช่วยทำให้ความพยาบาทเนี่ยมันหายไป บางคนมักจะไม่คิดว่าเนี่ยคำขอโทษนี่มีพลังนะ ว่าแต่มันมีอานุภาพมากเลย ซึ่งบางทีเราก็นึกไม่ถึงนะ มีเด็กคนหนึ่งนะ ป่วยหนักแล้วก็ เข้ารับการผ่าตัด แต่ปรากฏว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นมา เด็กก็เสียชีวิต มีหมอคนหนึ่งเนี่ยในทีมผ่าตัดเนี่ย พอออกจากห้องผ่าตัด เจอแม่ของเด็ก ก็ขอโทษ ทั้งที่มันเป็นความผิดพลาดที่ เรียกว่าเหลือวิสัย ส่วนผู้ที่เป็นแม่ของเด็กเนี่ยก็ พอลูกตายก็ เสียใจ แต่ขณะเดียวกันก็ ต้องการเรียกร้องค่าเสียหายนะก็ฟ้อง นะ ฟ้องทีมหมอผ่าตัดทุกคนเลย ยกเว้นคนเดียวนะ ยกเว้นหมอ คนที่มาขอโทษ ทนายความของทีมหมอที่ผ่าตัดเนี่ยก็แปลกใจว่าทำไม หมอคนนี้เนี่ยจึงไม่ได้ถูกฟ้องด้วย ไปถามหมอคนนั้นหมอก็บอกว่าผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้คุยอะไรกับทนายความ หรือแม่ของเด็กเลย ต่อมาทนายความของหมอผ่าตัดเนี่ยทีมผ่าตัดนี่ก็เลยไปถาม แม่ของเด็กนะ เมื่อเรื่องมันขึ้นถึงศาลแล้วเนี่ยว่าทำไม จึง ไม่ ฟ้อง หมอคนนี้ แม่ของเด็กก็บอกว่าก็เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ใส่ใจ ใส่ใจคือใส่ใจ ในความรู้สึก ของแม่ซึ่งสูญเสียลูกนะว่าเนี่ยแม่ย่อมมีความเศร้าโศกเสียใจอย่างไร หมอคนนั้นเขาก็ รับรู้ แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองอาจจะผิดพลาด ก็เลยมาขอโทษ คำขอโทษเนี่ย มันก็มีความหมายต่อผู้ที่เป็นแม่นะ จากเดิมที่อาจจะโกรธแค้นนะ ก็เลย คลายความโกรธแค้นลง แล้วก็มีความรู้สึกดีกับหมอคนนั้น เพราะนั้นเนี่ยคำขอโทษเนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องหมายถึงแสดงความอ่อนแอนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ห่วงใยรับรู้ถึงความทุกข์ของผู้อื่น นะ แล้วบางทีเนี่ยมันมีอานุภาพมากนะในการที่จะเปลี่ยนใจของคนได้อย่างรวดเร็วมากเลย มีนักธุรกิจคนหนึ่งนะขับรถบนทางด่วนนะ ก็ขับรถกำลังสบายๆอยู่ดีๆนะปรากฏว่ารถอีกคันหนึ่งซึ่ง อยู่ข้างหลังเนี่ย แกก็พยายามแซงนะแต่ว่าแซงไม่ได้เพราะว่ารถของนักธุรกิจเนี่ย ชิดเลนขวา แต่ว่าขับช้า รถคันที่ตามหลังก็เลยแซงซ้าย แต่ท่านไม่พอนะ ระหว่างที่ ใกล้จะแซงเนี่ย ระหว่างที่รถขนานกันเนี่ย แกก็รถกระจกลง ก็ตะโกนด่าเลย ด่าด้วยคำที่รุนแรงนะ ไม่กี่คำนะไม่กี่พยางค์แต่มันเจ็บแสบมากนะ นักธุรกิจคนนั้นเนี่ยพอถูกด่าเขาเนี่ย ก็โกรธเลยนะ จะเอาคืนก็ไล่ แล่นตาม รถคันนั้นไป แล้วก็พอใกล้ก็เร่งความเร็ว ตอนที่รถเนี่ย ทั้งสองคันนี่ขนานกันนะ นักธุรกิจเนี่ยก็ เตรียมรถกระจก แล้วก็เตรียมตะโกนด่า อีกคันหนึ่งก็รู้นะว่าจะถูกด่านะก็ ตั้งป้อมกันนะ รถกระจกลงแล้วก็พร้อมที่จะสวนกลับ มึงด่ากูกูก็ด่ามึง ส่วนแต่เพราะว่านักธุรกิจคนนั้นเนี่ย จู่ๆเนี่ย แทนที่จะตะโกนด่านะ แกก็ตะโกนไปว่าเนี่ยผมขอโทษ เพราะแกคงนึกได้ว่าเนี่ยเฮ้ยเราก็ผิดจริงๆนะที่เราขับรถเลนขวาแต่ว่า ขับช้า พอรถนักธุรกิจเนี่ยตะโกนออกไปนะว่าขอโทษ อีกคันหนึ่งเนี่ยเจ้าของรถอีกคันหนึ่งเนี่ย ซึ่งเตรียมจะด่าอยู่แล้วนะ พอได้ยินคำว่าขอโทษเนี่ยแกก็ ขอโทษกลับเลยนะ ทั้งที่เตรียมจะด่าอยู่แล้วนะ แต่พออีกฝ่ายหนึ่งขอโทษเนี่ยก็เปลี่ยนใจ นะ เอ่ยคำขอโทษขึ้นมา เพราะก็รู้สึกว่าตัวเองก็ผิดเหมือนกันนะ ที่ไปด่าเขาอะ คราวนี้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายนะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเมื่อกี้นี่ยังไล่บี้กันอยู่เลยนะตอนนี้ก็ แล่นขนานกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็บอกให้อีกคันหนึ่งเนี่ย ขึ้นหน้าไปก่อน นะ แต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ยอมนะ พยายามบอกว่าเนี่ยคุณไปก่อนดิ อีกคันนึงบอกคุณไปก่อนดิ เมื่อครู่นี้ยังแย่งชิงผิวถนนกันอยู่เลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมีน้ำใจเอื้อเฟื้อให้อีกฝ่ายไปก่อน อันนี้เพราะอะไรนะเพราะคำขอโทษนะ จากเดิมเนี่ยที่คิดจะด่าอยู่แล้วนะพอเจอคำขอโทษขึ้นมาเปลี่ยนใจทันทีเลย โทสะ ความโกรธมันหายไปเลย มันเกิดความรู้สึกเป็นมิตรขึ้นมา แล้วพอมีความเป็นมิตรขึ้นมาน้ำใจก็ตามมานะไปก่อนสิคุณไปก่อน อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ อานุภาพของคำขอโทษนะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ย มันปฏิบัตินะใหม่ๆก็ยากนะ แต่พอทำไปทำไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย แล้วก็จะกลายเป็นคนที่นะ มีอัตตาตัวตนน้อยลงนะแล้วก็ มีความรู้สึก รับรู้ถึงความทุกข์ของคนอื่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ต่อไปนะเมตตากรุณาก็จะตามมา จิตใจก็สงบเย็น งั้นขออะไรนะก็ อย่าลืมนะขอโทษเนี่ยต้องรู้จักทำให้เป็น นะแล้วมันจะช่วยเราได้มากเลย เตรียมรับพร จิตังปฏิตังตุมหังขอให้ได้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิบะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ